ดาราสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะน้อง อ่ะพูดหน่อยสวัสดีค่ะแล้ว
อ่ะ
ไม่พี่เขาลูก
เออ อ่ะพร้อมไหม
อ่ะพร้อมค่ะ พร้อมพร้อม
อ่ะพี่ชมครั้งแรกของโลกที่ดาวนี่
พรีเซนเตอร์เด็ก
ค่ะ
มีพรีเซนเตอร์ในคนแรกของโลกเลย
คนแรกของโลก
ใช่ค่ะขออภัยไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
นะ
ค่ะ อันนี้ของพี่ค่ะ เอาออกไม่ได้ค่ะของพี่เขาลูก อะไรนะคะ
อะไรนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์จบเดี๋ยวยกให้เลยลูก
พูดแค่นี้พูดแค่นี้
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์เสร็จพี่เขาให้เล่น
ยกให้เกลเลยลูก อ่ะเกลเด็กเล่น
แล้วเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
พี่จะไปยงอาจารย์
ค่ะก็ แม่พูดอยู่ค่ะแม่พูดอยู่รู้สึกยังไงก็จะเครียดๆนิดนึงค่ะ
แม่พูดให้แม่
ได้ค่ะคุณแม่พูดใส่อันนี้ค่ะ
อ่ะฟังแม่ให้แม่พูด
ค่ะมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะความรู้สึก ใช่ค่ะแม่พูดอันนี้ค่ะ
วันนี้เตรียมตัวในการออกงานยังไงบ้างคะพี่ชม
ก็ให้นอนมาเต็มอิ่มให้นอนตั้งแต่บ่ายโมงกว่าแล้วก็เพิ่งจะตื่นตอน4 โมงค่ะเพราะว่าอยากให้อารมณ์ดีที่สุด
ช่องวันไปละ
ค่ะ น้องร้องไหม
น้องร้องเพลงไหม
ร้องเพลงไหมร้องเพลง
อยาก
เราซื้อแกงเราซื้อแกงเราซื้อแกงเอามา
รถแกงรถแกงรถแกงหน่อยแล้วหนึ่งบทเพลงเกล
เราซื้อแกงแล้ว
ร้องเพลงเราซื้อแกงหน่อยสิลูก
รถซื้อแกง
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง
ซื้อแกง แรงได้ยังไง
ร้องไงร้องไงนะร้องยังไงนะ
อ่ะร้องไงเราซื้อแกงเราไงลูก
เฮ้ย
ร้องให้ไอซ์ฟัง
รถ
เราซื้อแกง
รถไหมรถซื้อแกงไหม
ซื้อแกง
เออ
มาก มาก
เออดาวนี่ดาวนี่
แล้วอย่างวันนี้ได้บอกกันไหมคะว่ามันจะมาเจอพี่แฟนคลับ
ก็บอกว่าวันนี้จะมีคนมารอเจอนะจะมีแฟนคลับมานะวันนี้น้องวันนี้น้องมางานอะไรนะคะ ที่คุณแม่บอกน้องมางานอะไรนะคะ
อะไรนะ
อะไรนะ
มางานอะไรนะดาว
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยทางนี้มองไม่เห็น อะไรนะคะ หอมละมุนบอกหอมละมุนค่
หอมละมุน
เกลเจอตัวเองที่ไหนนะเมื่อกี้บอกว่าเจอตัวเองที่ไหนนะ
ะ
ไม่
มีใครอยู่บนทางด่วนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ช่องวันแล้วก็
เป็นดาราช่องวันละ นักข่าวไม่ได้ยินนะช่างภาพได้ยินนะ
พี่ชมยากไหมจริงๆในการที่จะต้องมาดูแลเขา
ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะก็อย่างคือ เย็นมากขอบคุณค่ะ ก็คือมันจะอย่างเงี้ยแหละทำได้ ทุกอย่างแต่จะทำเมื่อต้องการที่จะทำคือสั่งให้ทำไม่ได้ใช่ก็จะเป็นแบบจังหวะนรกอ่ะ
อ่า
โอเคแล้วตอนนี้แม่เริ่มเครียดยังคะแม่เริ่มเครียดยังคะ
แม่ก็ต้องปล่อยไหลแล้วล่ะ ต้องปล่อยไหลแล้วล่ะตอนเนี้ย
แล้วดีใจไหมที่เขาได้แบบอุ้ย
ก็ดีใจค่ะดีใจที่มีคนมารอเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยดีใจที่แบบ มีคนรักแหละ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะดังกว่าแม่เลยนะพี่ชม
เฮ้ย
ใช่
คนเดียวที่ฆ่าอารยา
คนเดียวที่ฆ่าอารยา
ใช
คนเดียวที่ฆ่าอาร่ยาได้ ยอมใช่ไหมคะ
ยอมค่ะยอมค่ะรู้ไหมใครฆ่าอารยา
ยอม เกลวันนี้ใครมาให้กำลังใจน้องเกลคะพี่สายมาไหมคะพี่สายพี่ฟ้ามาไหม
สายมา
แล้วใครมาอีกคะวันนี้ใครมาให้กำลังใจใครมาเชียร์น้องบ้างวันนี้ใครมา
รู้ล่ะรู้มาไหม
ป้า
ป้านา
ป้านา
ป้านามาเหรออ๋อโอเค
มีใครอีกมีใครอีก มีใครอีกคะ
นี่ใครนี่ใครนี่ใครใครมาอีก
พี่อยู่
มีใครอีกมีใครอีกมีใครอีกคะ
แล้ว
รู้ด้วยใครอีก
มีใครอีกมีใครอีกคะ
มีใครมาเชียร์น้องอีก
เออ
เฮียโอ๊ต แล้วใครอีกใครอีก
อะไรนะ ชอบไหมชอบไหมคะวันนี้เกลชอบไหมคะ เหมือนแบบน้องไม่กลัวคนเลยใช่ไหมไม่แบบไม่ตื่นเวทีไม่ตื่นกล้องใดๆเลย
เกลวันนี้สนุกไหมคะ
คิดว่าก็ไม่ได้ถึงกับตื่นอะแต่ว่าปกติก็เขาก็อยู่ในที่ที่แบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะมีสีชมพูด้วยไม่ดึงของพี่เขาลูก
ช่วงเซอร์ไพรส์ในความสามารถของลูกนะในการรับมือกับเวลาเจอแฟนคลับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆคืออย่างที่บอกก็คือรู้ว่าจริงๆเขาว่าชินอยู่แล้วเพราะว่าเขาไปกองถ่ายไปไหนมาไหนกับเราแล้วก็คือเจอคนเยอะตลอดเนี่ย
จากผู้ชาย
ได้แล้วได้ร้องแล้ว
ได้ละ
อ่ะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
ร้องเพลงแล้ว พี่ชมมีแววเหรอคะเนี่ยวันนี้ร้องหลายเพลงแล้วค่ะ
หลายเพลงละเป็นแบบเมดเล่
เมเล่เมเล่
ค่ะ ลบลิขสิทธิ์
ดึงดึงได้ไหมคะดึงดึงได้ไหมคะ
แล้ววันนี้ดึงดึงหรือยัง
ดึงดึงหรือยัง
อ่ะดึงดึงหรือยัง ดึงก่อนดึงก่อน
ความดึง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 
อ่า
สั่งได้อ่ะ
<laughs>
เกลยิ้มธุรกิจได้อยู่ไหมลูกยิ้มได้อยู่ไหม
ยิ้มหวานนะคะยิ้มหวานได้ไหมคะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานให้พี่ยัง ยิ้มหวานข้างหน้ายิ้มหวานก้มไปเลย
เอาแล้วนี่กลับมาอีก
อยาก ยิ้มหวาน
ทางนี้ไม่ได้เลยน้องทางนี้ยังไม่เห็น
เกลเขาบอกทางโน้นด้วย
น้องขาพี่ทางนี้ยังไม่เห็นค่ะ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยังไม่เห็นน้อง พี่ทางนี้ยังไม่เห็นนะ
เกลเด็กได้
ทิ้งตัวละทิ้งตัวละ
อุ้
อุ้ย
ย
เอาไหมเอาไหม
ต้องเด้งดึงก่อนค่ะถึงจะได้ค่ะ
ดึงดึง ดึงดึงดึง
ขอบคุณค่ะด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำเร็จละ
นี่
โอเคกลับบ้านได้
sense วาไรตี้เขาเยอะมากเลยพี่ชม
อะไรนะ
เขา sense วาไรตี้เขาเยอะ
ความวาไรตี้
ใช่ไหมคะ
มาก เออ
แม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบแกะ
อยู่บ้านก็วาไรตี้แบบนี้ใช่ไหม
ยิ่งกว่านี้ค่ะแต่ว่ามันแบบมันถ่ายเก็บไม่ไหวอ่ะมันแบบมันเหมือนมันมาเรื่อยๆอ่ะแล้วก็แบบ อย่างที่บอกเด็กจะอย่างเงี้ยเวลาตั้งถ่ายอ่ะหรือว่าเวลาแบบบอกให้ทำจะไม่ทำแต่ว่าจังหวะแบบเดี๋ยวเขาทำเองอ่ะเยอะมากทั้งวันค่ะ
เออ
อย่างตอนแบบอันนี้ล่าสุดก็คือแบบที่น้องขี่รถนะแม่
ค่ะ
เขาซื้อแกงคือยังไงใครแบบว่าใครเปิดให้น้องฟัง
ใครนำ
ใครนำ
ชมว่าเขาก็ดูกับพี่อะไรเงี้ยแล้วก็ เขาก็ดูกับพี่แล้วก็บางทีเหมือนอัลกอริทึมมันเนาะมันก็จะพาไปอ่ะ ก็เขาก็จะชอบถ้าเพลงไหนเขาช่วงไหนเขาชอบเพลงไหนเขาก็จะขอซ้ำๆลูปอย่างนั้นทั้งวัน ค่ะ
อย่างช่วงนี้ก็เป็นเพลงนี้เหรอแม่
ช่วงนี้ก็เป็นเพลงนี้แล้วก็จะมีแบบพวกเพลงลูกทุ่งเพลงโจ๊ะโจ๊ะอีกอะไรเงี้ย
เกล happy birthday คุณแม่ยังคะ
เป่าเค้กไหมคะ
Happy birthday
birthday คุณแม่ยัง
เกิด
น้องไม่ดึงลูก
แรงเยอะมาก
ดูหน้าแม่ดูหน้าแม่
แม่มือสั่นเลย
ดูหน้าแม่ ไม่พังละหนึ่ง
พังแล้ว
พังแล้วหนึ่ง อ่ะแม่หลังจากนี้มีงานพรีเซนเตอร์อะไรติดต่อ
ขออภัย
พี่ชุมไว้แล้วก่อนก็ไม่เป็นไร
มาอีกไหมคะแม่
จริงๆก็มีคุยบ้างอะค่ะแต่ว่าก็ คุย <laughs> ก็คุยค่ะยังไม่ได้ตกลง
แล้วแต่ละงานเราต้องเลือกเยอะ
ค่ะ
เออ
พี่ชมกับ
ดูยังไงครับว่าจะเลือกให้น้องอะไรอย่างเงี้ย
กว่า ความเหมาะสม
ก็ด้วยค่ะแล้วก็จริงๆส่วนมากก็จะเป็นเรื่องทางการทำความเข้าใจว่าขีดความสามารถของเด็กอะไรเงี้ยว่ามันได้แค่ประมาณไหนอะไรเงี้ย
แต่เราก็จะแจ้งทุกคนนะว่า ควบคุมไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่ก็จะมันก็จะได้ประมาณหนึ่งเพราะ2 ขวบเองอะ
แต่วันนี้งานแรกก็ถือว่าดีนะคะ
ประสบความสำเร็จไหม
ไม่กินไม่กินลูกไม่กิน
งานแรก ไม่เอาเข้าปากลูก
ค่ะ
เออ
ก็ถือว่า
ถือว่าได้
โอเคค่ะทูไทยๆถือว่าโอเค
ถือว่า สอบผ่านไหมคะวันนี้สำหรับเกล
สอบผ่านค่ะสอบผ่านนะ
ถือว่าเป็นซุปตามหาชนแล้วค่ะ เพราะว่าห้างแตก
ขอบคุณค่ะต้องขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์น้อง
เกลห้างแตก
ไม่รู้ว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ได้สาระอะไรบ้างหรือเปล่าวันนี้
ได้แล้วขอบคุณค่ะ
มีตัวต่อไปติดต่อมาบ้างยังคะพี่ชม
มีบ้างค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือว่าคุยเราคุย
พี่ชมอย่างเวลาเขาออกงานเนี้ยเราบอกเขาว่ายังไงคะว่าวันนี้จะมาทำงานไหมเรา
ก็บอกว่ามาทำงานค่ะแล้วก็จะมีคนมารอเจอน้องนะอะไรเงี้ยแล้วก็ บางทีก็ถ้ามันมีอะไรแบบนิดๆหน่อยๆที่แบบทำให้ลูกค้าได้แบบ ก็อาจจะฝึกมานิดนึงแต่ว่าลูกค้าก็น่ารักเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรไม่ได้ฟิกอะไรน้องมากอะไรเงี้ย
บีบไหมเมื่อกี้หันออกแบบถูกทางมากเลยนะคะ
บีบนิดนึงบีบนิดนึงค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปจุ่ม ใช่
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
โอเค
เก
กล่องจุ่ม
เกลลุกก่อนลูก
ลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ทรงอย่างแบด
เลิศเลิศ
น้อง
ทรงอย่าง
ฟังนี้เขาอยากให้ร้องด้วย
อ่ะเร็วเร็วเร็ว ร้องดังๆเลยเร็ว
น้องเกลยืนได้ไหมคะ
ยืนยืนยืนใส่ไมค์ลูก
โชว์ตัวโชว์ตัวโชว์ตัว
เร็วเร็ว
ยืนใส่ไมค์เร็วยืนใส่ไมค์ร้องกับไมค์เร็ว
ร้องใส่ไมค์เลย
ร้องแล้ว
กับ เออ
เก่งมาก
เก่งมากเดี๋ยวแม่ส่งเรียนร้องเพลงนะคะลูก เอาไหมลูก
กระดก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 
เด้งดึงเด้งดึง
เกลเกลยิ้มหวาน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 
เออ
เหนื่อยยัง
อ่า
ยิ้มหวานก่อน
เกลเกล
อะไรเนี่ยดูเอาหน้าเป็ดก่อนแล้วเดี๋ยว
อ่ะโอเคนะ
โอเคแล้วได้แล้ว
ลงให้อะไรนะ
โอเคเนาะ
โอเคครับ
โอเคเนาะโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
โอเคค่ะ
อ้าว
ไม่ใครอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ลิปสติก
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่บัตรออน
ไม่ใช่ที่แต่งหน้าลูกไม่ใช่พับแต่งหน้าค่ะ
ไม่ใช่ที่แต่งหน้า
อ๋อมันขาดแล้วก็เอาไปเป็นแต่งหน้าค่ะ
ไม่เอาลูกไม่เอาใครสวยนะคะเกลใครสวยนะคะใครสวยนะคะ
ใครสวยนะ
ใครสวยนะคะ
เออ อุ้ยสวย
เกลสวย
น้องเกลสวย
ใครตัวเล็กใครไม่ว่า
โอเคมา
แต่นะ
อ้วน แล้วเกลอ้วนเปล่าเกลอ้วนเปล่า
น้องเกลตัวเล็กใช่ไหม
เกลไม่อ้วน
เดี๋ยว
เกล
อ๋อพี่หนึ่งก็อ้วน
เกลไม่อ้วนคนเดียวเนาะ
จะทำหน้าเป็ดก่อนนะจะให้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ลูกกิน
ทำหน้าเป็ดให้ดูทีหนึ่ง
แกน้าเป็ดนะเป็ดเลยหน้าเป็ดกดแล้วกดแล้วเลยแล้วจะทำหน้าเป็ดก่อน
เดี๋ยวไม่ เออโอเคไหมโอเคเนาะ
เดี๋ยวคุณแม่พาไปจุ่มทำหน้าเป็ด
โอเค
ถ่ายรูปสวยๆถ่ายรูปสวยๆ
เป็ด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 
เกลอีกทีเกลด้านนี้หน่อยเกล
อ่ะ
เดี๋ยวได้เลย
น้าเป็ด
เก่งมาก
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยกับเกล อ่ะเป็ดหน่อยเป็ดดูเป็ดหน่อย
น่ารัก
ยิ้มใส่ขาด
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคโอเคทิ้งตัวละ
พอแล้วไปหมดแล้ว
พอแล้วได้แล้วได้แล้วพอแล้ว
เอ้ย
สอบผ่านค่ะตุ๊กตาสอบผ่านค่ะ
โอเคสวัสดีสวัสดี
บ๊ายบาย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 
เอาแล้วเอา บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะมาคุณแม่
โอเคบ๊ายบายขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ยังขอบคุณมาก
เออสวัสดีสวัสดี
นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวบ๊ายบาย
เป็ดจะหมด
พี่ชมค่ะขอฝั่งนี้ด้วยนะ พี่ชมฝั่งนี้ด้วยนะคะ
เกลเกลเกลน้องเกล
พี่ชมมีคนถ่ายรูปคู่ด้วย
พี่ชมจากกล้องนี้เลยจ้ะ เกลลูก
อาโซบ๊ายบาย
ดาวนี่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 